ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะลุงก็กลับมาแล้วนะฮะเนาะมาถึงแล้วนะครับ แล้วเร็ว <laughs> ต้องวิ่งแล้ว ลุงกลับมาแล้วนะฮะ จะทันไหม FC นี่นะฮะ ว่าเหนื่อยนะฮะ ถอยเข้าไปแล้วนะ FC รอนะฮะ แล่นแล่นลมลมอย่าลุกเด้อนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะ
ตรงนี้นะครับ
มาแล้วนะฮะ
คุณลุงมาถึงแล้วนะครับผมขอใจสาธุนะครับคุณลุงด้วยนะครับทุกท่าน <laughs> ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังเรื่องงวงเงียงวงเงียมา
มาแล้วนะครับผม
มาแล้วค่ะ
ป้ามาแล้วนะฮะ
เอาที่เขาเป็นบรรยากาศตอนนี้
นี่นะครับผม นะฮะ ลุงก็อยู่บนรถนะ FC
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกคนนะครับ อย่าทิ้งความศรัทธานะครับ ขอให้บารมีองค์ปู่ปาริจิตนะฮะลิขิตไปอยู่ นะฮะ ดลบันดาลนะถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน 14ชั้นบาดาลนะ เอ้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องระดาแฟมิลี่นะคะ นี่ค่ะลุงมาถึงแล้วนะคะ
เอ้าเลยเหรอ
มากันครบเลย ตกอกตกใจ
ก็อารมณ์ดีนะฮะ FC นะครับผม เพิ่งตื่นนะฮะ FC
เรื่องของแอดจบหรือยังคะจบแล้วครับผมนะแอดมาจบแล้วนะครับ รอแค่ไปรายงานตัวทุกเดือนฮะ ทุก3 เดือนนะฮะรายงานตัวทีนึง คุณเบลคนสวยนะครับ คุณ อำไพนะครับมาเป็นกำลังใจแอดมานาด้วยเจ้าขอบคุณครับ
ถามไป นี่ถามพี่ต่อ ถามพี่ต่อไปไหนมา
คุณวงสารันนะครับวงสารัน คุณอนงคุณสุกรีคุณดีแพค เบลคนสวยสวัสดีพี่มานาสวัสดีครับผมดีใจด้วยนะครับคุณอุดิต ครับ
ขนของนะ FC
พลัง รู้สึกว่าจะไปเที่ยวกันมาด้วยนะ สวนน้ำบอกว่าสวนสัตว์หรือสวนน้ำ
ลง
นี่ก็คือยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์
ช่องใหม่แล้วครับ
ต่อไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคุณอุทิศนะครับขอบคุณครับ
ช่องใหม่แล้วฮะช่องใหม่แล้วฮะ อ๋อพอดี
ฝากช่องเลย
พี่มานา
ปิดเสียง
นะ
มีเรื่องอะไรนะครับ
อยู่ครับ <laughs>
อ๋อ ลุงพลจะแถลงข่าวเรื่องลานพญานาคครับมาฟังกันครับทุกคน
ยังไงล่ะซอซอป่ะล่ะ
เราเห็นแล้วเรามันไม่สบายใจนะมันอะไรขัดหูขัดตาเราเนาะนะครับ
ก็รอยยิ้มนะฮะ FC นะฮะ
เราก็เลือกได้เนาะนะฮะเราจะดูไม่ดูจะอ่านไม่อ่านจะฟังไม่ฟัง
ไปดูแลตัวเองบ้างนะฮะเนาะ FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะ
ก็
FC นะ
คุณลุงก็พร้อมเสมอนะฮะถ้ามี FC มานะถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะฮะ
เตรียมจะเข้านะฮะ
<laughs> นมเปรี้ยวจะเข้าบ้านเฉยเลย <laughs>
ลงบ้านแล้ว
ลงบ้านแล้ว โอ้โอ้โอ้เออ
ฝากเลยครับตามสบายครับ
<laughs>
ไม่ปิดกั้นครับ
พักผ่อนก่อน
โอเคนะครับ
ลุงไม่แถลง
นะครับคุณลุงบอกขอพักผ่อนก่อนนะฮะ
คุณลุงจะพักผ่อนนะ FC เนาะ
คิดว่าลุงจะแถลงข่าวลุงไม่แถลงข่าว
ตอนเย็นเราค่อยมาฟังคุณลุงแถลงอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนนะฮะ
ตอนเย็นค่อยมาใหม่นะ FC เนาะ
พักผ่อนแล้วเด้อครับ
ครับผม
พี่ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็แยกย้ายนะ FC นะฮะ
พักผ่อนแล้วก็ไปเบิ่งดูผู้ใดหัวแดงๆนี่
นี่นะครับ นี่ครับรวมตัวกันนะ FC แล้วเพื่ออยู่หน้าบ้านลุงนะ FC
คุณลองมาเป็นผมดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นผมดูคุณยายสมรแล้วคุณจะรู้ว่าผมเป็นยังไง นะฮะ ลองมาเป็นผมอีกดูคุณยายสมรแล้วคุณจะรู้สึก
เป็นอย่างคือให้โอ้ให้อยากกินนมบ่
ให้ช่างดำลองเป็นลุงมาสักวันหนึ่งสิ
โอ้ยผมอยากเป็นเด้อยากให้
มาที่กันมา
ถามเฉยๆก็ได้
ด้วยการที่แอดในผู้รักษาการกกอกนะก็จะมี
เขาทำอะไรกันล่ะ
ก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายแปลกๆนะ ยามที่เราไม่อยู่
ผมส่งกำลังใจให้อยู่ได้รับหรือยังครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ในปลอมในตัวปลอม
ช่องปลอมช่องปลอม
บล็อกไปแล้ว
บล็อกไปแล้วเรียบร้อยโอ้น่ารักจังเลย บล็อกเรียบร้อย
ในตัวจริงอ่ะ
ลุงก็พักผ่อนนะ FC แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ก็จะ
มีตัวปลอมเข้าไปเนาะ
แยกย้ายกันนะครับเนาะ ต่าง
อันนั้นแบบไม่
พี่ไทยก็ เก็บขยะนะฮะแล้วก็ลุยขยะเนี่ยไปทิ้งนะ FC นะฮะเนาะ นะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศ
ลุงก็เข้าบ้านพักผ่อนแล้วนะฮะ เบื้องต้นนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อุ้ยแมงเจอแมง
เจอแมง
เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟเลี้ยวข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลัง ยังไงวะเนี่ย
รถผ่านนะ FC
เดินกลางถนนเลย รถก็ต้องหลบกัน
โอเคฮะตอนแค่นี้นะครับผม